อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับสวัสดีนักเรียนชั้นป .หก ที่น่ารักทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนนะครับวิชาศิลปะนะครับกับ Kru Mang นะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องงานทัศนศิลป์ในชีวิตและสังคมนะครับ แต่ก่อนที่จะเริ่มเรียนนะครับครูมีคำถามให้นักเรียนตอบคำถามหนึ่งข้อนะครับนั่นก็คือนักเรียนคิดว่างานทัศนศิลป์นะครับมีบทบาทในชีวิตและสังคมอย่างไรนะครับ นักเรียนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าที่เราเรียนศิลปะเนี่ยมัน มีประโยชน์หรือเปล่านะครับหรือเรียนแค่คลายเครียดนะครับหรือเรียนแค่ให้หายเบื่อแค่นั้นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยนะครับ นักเรียนเห็นรูปทางซ้ายมือไหมครับ เป็นรูปผู้หญิงใส่ฮิญาบนะครับหรือว่าผ้าคลุมนะครับ มีเสื้อแขนยาวนะครับแล้วก็กระโปรงยาวนะครับ รวมๆแล้วนะครับเรียกว่าเครื่องแต่งกายนะครับซึ่งการแต่งกายนะครับของ คนแต่ละชาติแต่ละศาสนาก็จะมีความแตกต่างกันออกไปใช่ไหมครับซึ่งการแต่งกายของ รูปนี้นะครับก็เป็นการแต่งกายของคนมุสลิมก็จะปกปิดมิดชิดนะครับแต่ เครื่องแต่งกายในรูปนี้นะครับก็เป็นชุดที่ ได้ถูกออกแบบนะครับให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับ มีการใช้ศิลปะนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้สีนะครับการออกแบบรูปทรงต่างๆนะครับก็ต้องใช้ศิลปะในการสร้างสรรค์นะครับเพื่อให้มีความสวยงามนะครับ เพื่อให้ชุด มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับดึงดูดลูกค้าให้มาซื้อนะครับถ้าชุดสวยนะครับ เราก็เป็นไงก็อยากซื้อใช่ไหมครับ รูปต่อไปนะครับก็เป็นรูปโรงเรียนนะครับคุ้นๆใช่ไหมครับ ใช่แล้วนะครับก็เป็นรูปโรงเรียนของพวกเรานั่นเองนะครับ นั่นก็คือโรงเรียนแสงประทีปวิทยามูลนิธินะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหรือที่อยู่อาศัยต่างๆนะครับ ก็ต้องมีการออกแบบนะครับและก็วางแผนนะครับว่าจะสร้างในลักษณะรูปแบบไหนนะครับเพื่อให้โรงเรียนหรือบ้านของนักเรียนนะครับให้มันน่าอยู่นะครับ ซึ่งในรูปนี้นะครับนักเรียนเห็นอะไรบ้างครับ ซึ่ง Kru Mang ก็เห็นเป็นเส้นตรงนะครับ เส้นตรงที่ก่อให้เกิดเป็น รูปทรงเรขาคณิตนะครับแล้วก็มีเส้นโค้งนะฮะ ซึ่งที่อยู่อาศัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน หรือตึกต่างๆนะครับหรือโรงเรียนนะครับ ก็จะเน้นเส้นตรงนะครับเพื่อให้แข็งแรงมั่นคงนะครับ ส่วนเส้นโค้งนะครับก็จะเสริมตกแต่งนะครับให้สวยงามยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็รอบๆโรงเรียนนะครับนักเรียนเห็นอะไรไหมครับ อ่าใช่แล้วนะครับมันคือต้นไม้นั่นเองนะครับอ่าแล้วทำไมต้องมีต้นไม้นะครับอ่าเพื่อให้มีบรรยากาศที่ร่มเย็นนะครับอ่าน่าอยู่นะครับอ่าเพื่อให้โรงเรียนของเราน่าอยู่ยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็นักเรียนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่ามันเกี่ยวอะไรกับศิลปะอ่า โรงเรียนนะครับก็เป็น งานประเภทสถาปัตยกรรมนะครับโรงเรียนก็คือสถาปัตยกรรมนะครับสถาปัตยกรรมก็คือศิลปะนั่นเองนะครับแสดงว่าการที่จะสร้างโรงเรียนก็ต้องใช้ศิลปะในการออกแบบเหมือนกันนะครับ และภาพสุดท้ายนั่นก็คือเก้าอี้นั่นเองนะครับสำหรับเก้าอี้ก็ เป็นงานศิลปะประเภท การใช้สอยนะครับหรือว่าของใช้ที่จำเป็นในชีวิตประจำวันนั่นเองนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับที่เราใช้อยู่ทุกวันนะครับไม่ว่าจะเป็นการเรียนนะครับการนั่งดูทีวีนั่งทำอะไรต่างๆนะครับซึ่งจะต้องผ่านการออกแบบโครงสร้างต่างๆนะครับเพื่อให้มันแข็งแรงนะครับแล้วก็สามารถนั่งได้นะครับแล้วก็มีความสวยงามด้วยนะครับทีนี้นักเรียนก็จะ เห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่างานทัศนศิลป์นะครับมีบทบาทอย่างไรนะครับทีนี้เรามาสรุปความหมายไปเลยนะครับ สำหรับงานทัศนศิลป์นะครับหรือว่าศิลปะถือเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตมนุษย์นะครับเพราะว่างานทัศนศิลป์นะครับมีความเกี่ยวข้องหรือ มีบทบาทในการดำเนินชีวิตนะครับมาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับเห็นได้จากหลักฐานทางโบราณคดีนะครับ ที่ถูกค้นพบนะครับแล้วก็มักจะเป็นงานทัศนศิลป์ประเภทต่างๆนะครับ ในปัจจุบันนะครับผลงานทัศนศิลป์มีบทบาทต่อการดำเนินชีวิตนะครับใน การดำเนินชีวิตประจำวันนะครับและก็มีความหลากหลายมากขึ้นนะครับ ซึ่งมักจะแฝงอยู่ในรูปแบบต่างๆนะครับเช่นเครื่องแต่งกายอาคารสถานที่นะครับ สิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันนะครับต่อไปเรามาดูกันนะครับ งานทัศนศิลป์นะครับมีบทบาทในด้านไหนกันบ้างนะครับที่จริงมันมีหลายด้านด้วยกันนะครับแต่ครูคัดเอามาแค่สามด้านหลักๆนะครับสำหรับด้านที่หนึ่งนะครับบทบาทงานทัศนศิลป์กับงานพระราชพิธีนะครับ งานพระราชพิธีต่างๆครับมักมักจะใช้ศิลปินด้านทัศนศิลป์นะครับออกแบบองค์ประกอบต่างๆที่ใช้ร่วมงานพระราชพิธีนะครับให้มีความวิจิตรการตานะครับมีความงดงามเช่น การออกแบบและการประดับตกแต่งพระเมรุของสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอนะครับเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีเป็นต้นนะครับอ่านี่ก็เป็นภาพตัวอย่างนะครับ อ่าต่อไปนะครับ <coughs> บทบาทงานทัศนศิลป์กับภาพสะท้อนของสังคมนะครับ งานทัศนศิลป์นะครับนอกจากจะมีความสวยงามแล้วนะครับผลงานบางอย่างนะครับยังสามารถบอกเล่าถึงเรื่องราวต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นในสังคม ทั้งที่เกิดในอดีตและปัจจุบันนะครับอีกทั้งยังสะท้อนให้เห็นความคิด จินตนาการของตัวศิลปินที่มีต่อเหตุการณ์ต่างๆนะครับหรือบุคคลต่างๆได้อีกด้วยนะฮะ ผลงานในลักษณะนี้นะครับสามารถนำเสนอได้ทั้ง เรื่องราวในเชิงบวกและเชิงลบนะครับ ส่วนมากจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับปัญหาบ้านเมืองนะครับและสังคม เพื่อต้องการให้เกิดการปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงสังคมให้ดียิ่งขึ้นนะครับ หรือสะท้อนแนวคิดบางอย่างให้กับสังคมนะครับ มาดูรูปแรกกันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปของพี่มอสี่เรานั่นเองนะครับ ในรูปนี้นะครับ นักเรียนเห็นอะไรบ้างครับ Kru Mang เห็น Kru Mang เห็นเป็นรูปบ้านนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เป็นรูปบ้านใช่ไหมครับ เป็นบ้านทรงมลายูนะครับ ที่บ่งบอกความเป็นอัตลักษณ์ของชายแดนภาคใต้นั่นเองนะครับ ส่วนองค์ประกอบอื่นๆนะครับ ก็อย่างเช่นมีมัสยิดนะครับมีไก่มีนกเขาสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็บ่งบอกถึงการใช้ชีวิตของคนภาคใต้ได้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นภาพสังคมในเชิงบวกนั่นเองครับ ต่อไปนะครับก็เป็นรูปที่สองนะครับ เป็นรูปของพี่มอสีเช่นกันนะครับ ในรูปนะครับนักเรียนเห็นอะไรบ้างครับ มีเยอะแยะใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็น ดวงจันทร์นะครับ มีทุ่งนา มีมัสยิดมีคนกำลัง อ่านหนังสือใช่ไหมครับ มีถนน มีตึกนะครับ มีครูกำลังสอนนักเรียนนะครับ มีน้ำตกนะครับ มีสัญลักษณ์ Facebook นะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ นักเรียนคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ อลองคิดลองตอบในใจดูนะครับ สำหรับ Kru Mang นะครับ ก็คิดว่า น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของการดำรงชีวิตของคนในสังคมนะครับซึ่ง ให้เป็นการให้ความสำคัญด้านการศึกษาหาความรู้นะครับ เพราะว่าปัจจุบันสังคมนะครับ ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ มีเทคโนโลยีเข้ามามากมายนะครับ มีการใช้เทคโนโลยีนะครับเข้ามามีบทบาท มากขึ้นนะครับฉะนั้นความรู้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับซึ่งนักเรียนจะต้องให้ความสำคัญด้วยนะครับในเกี่ยวกับ การเรียนของเรานั่นเองนะครับ แต่มนุษย์ยังคงต้องอาศัยธรรมชาติในการดำรงชีวิตอยู่นะครับ แล้วก็มีศาสนาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนั่นเองครับ ต่อไปรูปสุดท้ายนะครับก็เป็นรูปวาดของพี่ม ห้านะครับนักเรียนเห็นรูปแล้วนักเรียนคิดว่ามันน่าจะเกี่ยวกับ เรื่องอะไรครับ ใช่แล้วนะครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นปัญหาที่ยังแก้ไม่ได้สักทีนะครับในเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับ เป็นปัญหาใหญ่ที่เราประสบพบเจอใน สองถึงสาม ปี นะครับ สองถึงสาม ปีจนถึงปัจจุบันนะครับ ซึ่งในรูปก็ประกอบไปด้วย คุณหมอสองคนนะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็มีการจัดแบ่งองค์ประกอบสี่ส่วนด้วยกันนะครับ เกี่ยวกับมาตรการการป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกินนะครับ การล้างมือนะครับ สวมใส่หน้ากาก สวมใส่แมสนะฮะ แล้วก็เวลาทำกิจกรรมก็จะเน้นเป็นรูปแบบออนไลน์นะครับ หลีกเลี่ยงการพบปะนะครับ อันนี้ก็เป็น มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับ เป็นสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญนะครับ เพื่อให้โควิดนั้นนะครับ ได้หายไปจากโลกนี้นะครับ ต่อไปนะครับบทบาทงานทัศนศิลป์กับงานประดับตกแต่งนะครับ งานทัศนศิลป์นะครับมักเกี่ยวข้องและมีบทบาทสำคัญในงานประดับตกแต่งอยู่เสมอนะครับเพราะงานประดับตกแต่งย่อมต้องการให้เกิดความงามนะครับ ความรู้ทางทัศนศิลป์นะครับจึงมีความสำคัญอย่างมากในการสร้างสรรค์ผลงานนะครับ การใช้ความรู้ในงานประดับตกแต่งนักเรียนสามารถสังเกตได้จากสิ่งที่อยู่ รอบๆตัวนะครับดังตัวอย่าง ภาพทางซ้ายมือนะครับ นักเรียนเห็นเป็นรูปอะไรครับ อ่าใช่แล้วนะครับมันคือ ภาพวาดนะครับแขวนไว้ที่ผนังนะครับจำนวนสามชิ้นนะครับ อ่ามันจะมีกี่ชิ้นก็แล้วแต่นะครับ อ่าซึ่งในนี้นะครับก็เป็นสามชิ้น ซึ่งเป็นภาพที่ต่อเนื่องกันนะครับของ รูปต้นไม้นะครับ โดยรอบๆโซฟานะครับก็มีโต๊ะนะครับมีแจกันดอกไม้นะครับตกแต่งให้มันดู สวยแล้วก็น่าอยู่นะครับเมื่อดูรวมๆแล้วนะครับก็สวยงามนะครับเป็นบ้านที่น่าอยู่มากๆเลยใช่ไหมครับมีสีสันที่สวยงามนะครับต่อไปภาพทางขวามือนะครับก็เช่นเดียวกันนะครับแต่เป็นการใช้ สีสันที่น้อยลงนะครับจะเน้นสีที่เป็นโทนขาวดำนะครับแต่จะมีสีแดงบ้างเล็กน้อยนะครับเพื่อให้มีสีที่มันตัดกันทำให้มีความเด่นนะครับ ดูแล้วก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับ ใครที่ชอบอสีสไตล์นี้นะครับสีน้อยๆนะครับ
อ่าเป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้เรียนศิลปะนะครับสนุกไหมเอ่ยครูหวังว่านักเรียนจะสนุกกับการเรียนวิชาศิลปะนะครับและได้รับความรู้นะครับไปพัฒนาศักยภาพของนักเรียนนะครับด้านศิลปะนะครับให้ดียิ่งขึ้นนะครับและนักเรียนสามารถทบทวนบทเรียนย้อนหลังได้ในช่อง Kru Mang นะครับฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับครูขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนนะครับและก็เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะครับสำหรับวันนี้ Kru Mang ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ